บั้งไฟพญานาค ตำนานความเชื่อของภาคอีสาน เรื่องเล่าที่ทุกวันนี้ยังคงพยายามหาคำตอบ ในโลกวิทยาศาสตร์ปัจจุบัน บ้างก็ว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ บ้างก็ว่าเกิดจากฝีมือของมนุษย์ แต่ยังมีอีกหลายคนที่ยังคงเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดจากตำนานของนครใต้บาดาล ตำนานเล่าว่าใต้แม่น้ำโขงที่เชี่ยวกราก เบื้องล่างของกระแสน้ำที่ดูไร้พิษสง คือทางเชื่อมสู่เมืองบาดาล หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเมืองหนองคายหรือนาคนคร เมืองแห่งนี้คืออาณาจักรของพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ พระยาศรีสุทโธนาคราชผู้ปกครองเหล่าเผ่าพันธุ์นาคผู้มีฤทธิ์เดชบันดาลสายฝน ฟ้าคะนอง และแม้แต่ลมหายใจก็สามารถสร้างเป็นลูกไฟเพื่อขึ้นมาทักทายมนุษย์โลก ว่ากันว่าทุกปีในคืนวันออกพรรษา คือวันที่ประตูเมืองบาดาลจะเปิดออกเพื่อให้เหล่านาคได้ทำพิธีบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยการพ่นลูกไฟขึ้นมาสู่ผิวน้ำ เป็นเครื่องแสดงความเคารพต่อรอยพระพุทธบาท ที่เชื่อว่าเคยประทับไว้ณริมฝั่งแม่น้ำ ชาวบ้านเชื่อว่าแสงไฟเหล่านั้นไม่ใช่แค่ไฟธรรมดา แต่มันคือคำตอบจากอีกโลกหนึ่ง โลกที่มนุษย์อาจไม่มีวันเข้าใจ เว้นแต่ว่าจะเชื่อหรือไม่ หลายคนเคยได้ยินเรื่องของนักดำน้ำที่ลงไปสำรวจใต้แม่น้ำแล้วไม่เคยกลับขึ้นมา หรือกลับมาก็กลายเป็นคนที่เงียบขรึม ไม่พูดจากับใครอีก บางคนพูดเป็นเสียงแปลกประหลาด เหมือนภาษาโบราณ มีคนเล่าถึงถ้ำลึกใต้แม่น้ำที่ผนังเต็มไปด้วยลวดลายพญานาคเรืองแสง มีเสียงคล้ายการสวดมนต์แว่วอยู่ตลอด และมีประตูศิลาใหญ่ปิดสนิท ที่หากเปิดเมื่อใด โลกมนุษย์กับโลกบาดาลจะเชื่อมกัน คนบางกลุ่มอาจหัวเราะเยาะกับเรื่องเหล่านี้ แต่คนอีกจำนวนไม่น้อย ยังคงเฝ้ารอและยกมือพนมทุกครั้งที่ลูกไฟพุ่งขึ้นจากน้ำ แม้จะไม่มีคำตอบที่แน่ชัด แต่หัวใจของพวกเขารู้ว่า สิ่งนั้นคือความศักดิ์สิทธิ์ เพราะบางสิ่งไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ได้ แค่ศรัทธาก็เพียงพอให้มันยังคงอยู่ต่อไป หากคุณชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ